ใจมากเลยทีเดียวครับสำหรับช่วงหน้านะครับไปพบกับช่วงเยี่ยมชมโครงการครับส่วนจะเป็นโครงการไหนนั้นพักชมโฆษณาสักครู่ครับ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันน่ะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุดเมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปหรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไปแต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้กายไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัดสาระเร้าใจได้อารมณ์พาทะลุหัวใจคนเครือข่ายประกันอ่านตลาดวิเคราะห์สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดวางแผงแล้ววันนี้ทุกวันที่หนึ่งและสิบหกของเดือนทั่วประเทศ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลยโดนแบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ซินวี่สิคะแค่วันละสองแคปซูลก่อนนอนอาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้วสนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
ช่
วงเยี่ยมชมโครงการ
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงเยี่ยมชมโครงการกับดิฉันรัตนาเอิบอิ่มค่ะ และสัปดาห์นี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่โครงการทีคอนโดประสานมิตรของบริษัทบริกทีแอสเซทจำกัดนั่นเองค่ะ ส่วนตัวโครงการนี้จะมีความสวยงามและน่าสนใจขนาดไหน ผู้ที่จะทำให้เรารู้จักตัวโครงการนี้ดียิ่งขึ้นนั่นก็คือน้องกิฟนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะน้องกิฟ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นพี่อยากให้น้องกิฟแนะนำตัวเองชื่อนามสกุลอะไรคะ
ค่ะกิตนันท์กองกำธรนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่ากิฟก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทำอะไรอยู่ตำแหน่งที่นี่คะ
เป็นฝ่ายขายนะคะ อยู่ที่โครงการทีคอนโดประสานมิตรค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นพี่อยากให้น้องกิฟพูดถึงที่มาของตัวโครงการนี้สักนิดอะค่ะ
ก็ทีคอนโดนะคะทำมาทั้งหมด
ค่ะ
หก โปรเจกต์ ตัวโปรเจกต์ที่ทีคอนโดประสานมิตรเป็นโปรเจกต์ล่าสุด
อือฮึ อือฮึ
ก่อนหน้านี้เราทำมาที่ลาดพร้าวซอย ยี่สิบเจ็ดสุขุมวิทนะคะ
อือฮึ
จะมีทั้ง
อือฮึ
ห้าสิบสอง สี่สิบสอง แต่ตัวนั้นขายหมดแล้วค่ะ
อือฮึ อืม
ค่ะ ก็โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ล่าสุดที่น่าสนใจมาก
ก็ถือว่าทุกโครงการของเราก็ได้รับผลตอบรับที่ดีจากลูกค้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อือฮึค่ะแล้วรายละเอียดของตัวโครงการนี้ค่ะน้องกิฟ
ค่ะ ตัวนี้ทางโครงการเราเป็นตึกสูงนะคะสามสิบสาม
ค่ะ
ชั้น
อือฮึ
มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ยูนิต
ค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
ก็ตกแต่ง fully furnished เลยค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะแล้วที่นี่มีอ่ามีกี่รูปแบบให้ลูกค้าได้เลือกบ้างคะ
จะมีตั้งแต่ หนึ่ง ห้องนอนนะคะส่วนห้องที่จะพาไปชมก็จะมี
อือฮึ
หนึ่งบวกหนึ่ง ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็น
อืม
หนึ่ง ห้องนอนกับ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์
อือฮึ
สอง ห้องนอน แล้วก็ เพนท์เฮาส์ ค่ะ
อืมก็มีหลายรูปแบบให้
ค่ะ หลายรูปแบบให้ได้เลือก
อือฮึ ค่ะแล้วราคาเริ่มต้นจนถึงสูงสุดเนี่ยเป็นไงบ้างคะน้องกิฟ
ราคาเริ่มต้นถ้านะตอนนี้จะเริ่มอยู่ตารางเมตรละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท
อือฮึ
นะคะ ก็สูงสุดตอนนี้ก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ล้าน
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะเห็นว่าอ่าหนึ่งห้องนอนของเราได้รับผลตอบรับที่ดีมากเลยใช่ไหมคะ
ดีมากเลยใช่ค่ะ
อือฮึแล้วตอนนี้ของเราได้อ่าเปิด presale ยังคะ
Presale จะเริ่มวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ค่ะ
อืมในงานมหกรรมเลยใช่ไหมคะ
บ้านและคอนโดใช่ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
เห็นว่าเราได้อ่าเรายังไม่ได้เปิดเป็นทางการแต่ก็มียอดจองค่อนข้าง
ใช่ค่ะ
เยอะพอสมควร
เยอะพอสมควร ส่วนตัวนี้จะเป็นส่วนของลูกค้าเก่าที่เคยซื้อโครงการทีคอนโดไปแล้วอะค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ค่ะก็จะมาจองค่อนข้างเยอะ
อืม อือฮึเห็นว่าโดยเฉพาะอาจารย์มหาลัยค่อนข้างอือฮึ
ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ บุคลากรของมสวเองสนใจค่อนข้างมากค่ะ
อือฮึ อือฮึที่จริงเราวางกลุ่มเป้าหมายของเราไว้อ่าเจาะกลุ่มไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ก็ส่วนใหญ่ใกล้มสวก็คงเจาะกลุ่มของอาจารย์ค่ะ
อือฮึ
มสว หรือไม่ก็เป็นผู้ปกครองของน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ที่พักอยู่ในย่าน
ที่พักอยู่ในย่านนี้ใช่ค่ะ
อือฮึค่ะงั้นเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ห้องนอนเอ้ย แบบบ้านตัวอย่าง
ได้
อันแรกเป็นขนาดเท่าไหร่คะ
ได้ค่ะ ถ้าห้องนี้นะคะจะเป็นห้องแบบหนึ่งบวกหนึ่งที่กิฟแจ้งเมื่อสักครู่เป็นหนึ่งห้องนอนกับหนึ่งห้องอเนกประสงค์นะคะ
ค่ะ อือฮึ เป็นเป็นไงคะหนึ่ง อือฮึ อืม
พื้นที่ใช้สอยจะอยู่ที่ ห้าสิบหก ตารางเมตร
อือฮึ
นะคะ ขึ้นไปถึง ห้าสิบแปด ตารางเมตร
อือฮึ
ค่ะ จะมีอยู่ที่ด้านหน้าและด้านหลังของอาคาร
อือฮึ
ค่ะ
แล้วห้องนี้เราจัดฟังก์ชันไว้ไงบ้างคะน้องกิฟตั้งแต่เริ่มเข้ามาเลยอะค่ะอือฮึ
ตั้งแต่เริ่มเข้ามาเลยนะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่น
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ตัวนี้เฟอร์นิเจอร์เราจะ built in เฟอร์นิเจอร์ให้เลยนะคะ ชั้นวางทีวี
อืม
ค่ะ shelf วางของตัวนี้เราให้หมดเลย
อือฮึ อือฮึฝาอือฮึ
นะคะในส่วนของโซฟาก็สามารถยกเลิกได้นะคะ
อืม
ถ้าลูกค้าไม่ชอบอาจจะอยากเปลี่ยนเป็นขนาดที่เล็กลงกว่านี้ได้
อื
ค่ะแต่ก็ขออนุญาตจำเพาะแค่โซฟากับโต๊ะทานข้าวเท่านั้น
ม อืม
ค่ะ
คือในส่วนนี้นี่ห้องตัวอย่างเป็นยังไงลูกค้าก็จะได้แบบนั้นเลยใช่ไหมน้องกิฟ
ใช่ค่ะยกเว้นส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเช่นทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้า
อือฮึ ค่ะ อืม อือฮึ
ตัวนี้เนี่ยรุ่นในแต่ละรุ่นมันจะ พัฒนาไปเรื่อยๆอะค่ะของเราตึกสร้างเสร็จประมาณปลายปี
ค่ะ อือฮึ
ห้าเก้า ก็เลยอยากให้ลูกค้าได้ใช้งานในรุ่นที่ลูกค้าชอบมากกว่า
อืม อือฮึ ค่ะแล้วนี่ของเราจะเริ่มก่อสร้างเมื่อไหร่อะน้องกิฟพอทราบไหมอือฮึ
เริ่มก่อสร้างน่าจะเป็นประมาณปลายปีหน้าค่ะ
อืม
ค่ะตัวนี้ต้องขึ้นอยู่กับการขออนุญาตสิ่งแวดล้อม
อืมค่ะโอเคถัดไปจะเอ่อเป็นในส่วนไหนคะน้องกิฟ
ค่ะ ถัดไปจะเป็นส่วนของห้องอเนกประสงค์นะคะ
อือฮึ
ทางด้านนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะว่าจะทำเป็นห้องทำงานอีกห้องหนึ่งหรือว่า
อือฮึ อือฮึ
เป็นห้องนอนเล็กก็ได้ค่ะ
อือฮึ
ถ้าเป็นห้องนอนเล็กเราจะปรับเปลี่ยนตัวห้องนี้ให้เป็น เตียงสามฟุตครึ่งนะคะ เตียง single bed แล้วก็จะมี
อืม อือฮึ
built-in ตู้เสื้อผ้ากับโต๊ะเครื่องแป้งให้
คืออันนี้ก็คือบิวให้ลูกค้าได้เอ้ยแบบนี้เลยใช่ไหมคะน้องกิฟ
ค่ะ ส่วน ใช่ค่ะส่วนนี้จะเป็นห้องห้องทำงานที่เรา built-in ให้ดูตอนนี้นะคะ
อือฮึ อืม
ก็คือจะได้เป็นโต๊ะทำงาน
ค่ะ
built-in พวก shelf ทั้งหลาย
อือฮึก็คืออันนี้ก็จะกั้นให้ลูกค้าด้วยว่าคะ
กั้นให้ค่ะ กระจกตัวนี้เรากั้นให้ก็เป็นสัดส่วนขึ้นค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ถ้าทำเป็นห้องนอนแนะนำให้ลูกค้าติดผ้าม่านเพิ่ม
อืม
นะคะก็จะเป็นส่วนตัวขึ้น
ใช่ถ้าใครไม่เอาเป็นห้องทำงานก็เป็นห้องนอนได้อีกหนึ่งห้องเลยใช่ไหมน้องกิฟค่ะ
ห้องทำงาน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ส่วนนี้ด้านนี้นะคะจะเป็นครัว
ค่ะ
เราจะ
อืม
built-in ครัวให้ตัวนี้นำเข้าจากเดนมาร์กค่ะเป็นแบรนด์ควิกนะคะ
ค่ะ อือฮึ
มีทั้งเตาไฟฟ้าที่ดูดควันให้ค่ะ
อือฮึ
ตัวนี้จะเป็นที่ดูดควันแบบ circulate หมุนเวียนอยู่ภายในนะคะ
อือฮึ
ตัวนี้เหมาะสำหรับครัวเบา แต่ว่าถ้าอยากทำครัวหนัก
ค่ะ
ก็ทางโครงการเรา built-in ตัว shelf ไว้ให้ที่ระเบียง
อ๋อมีครัวครัวด้านน่อกอีกระเบียงอือฮึ
ค่ะ ใช ใช่ค่ะเผื่อลูกค้าผัดทอด
คือกลิ่นที่มัน
กลิ่นก็จะ
รุนแรงหน่อยอะไร
แรงๆหน่อยก็จะออกไปข้างนอกได้
อือฮึ อันนี้ก็คือกั้นเป็นสัดส่วนให้เลยใช่ไหมน้อง
ตอนนี้เราจะ fix ตัวบานนี้ไว้ให้ค่ะแต่ว่าลูกค้าสามารถทำเพิ่มเองในภายหลังได้หลังจากโอนนะนะคะ
อืม อือฮึ
ก็ทำเป็นประตูเพิ่มขึ้นมาอีกบาน
อือฮึ
แต่ว่าลูกค้าบางบางท่านอาจจะไม่ชอบตรงที่ว่า
อือฮึ
ครัวจะไม่ได้หมุนออกข้างนอกนะคะ
อือฮึ ก็อันนี้อาจจะทำเบาๆเนาะเหมือนน้องกิฟเพราะว่าเรา
เบาๆหน่อยใช่
จัดไว้ข้างเอ่อภายนอกให้ด้วยอือฮึค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ตัวโต๊ะทานข้าวตัวนี้นะคะ จะเป็นโต๊ะที่สามารถพับ
อือฮึ
เล็กลงกว่านี้ก็ได้ค่ะ
อืม
หรือจะกางออกมาให้เป็นขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้
ค่ะ อือฮึ
นะคะตัวตัวนี้อเนกประสงค์มากสามารถเก็บของได้ภายใน
ค่ะ
นะคะ
อันนี้ พับได้เหรอคะ
พับได้ค่ะ ตัวนี้ก็คือพับแกนด้านล่างลง
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็จะเหลือแค่ตัวตรงกลาง
อือฮึก็คืออันนี้เราให้กับลูกค้าด้วย
ตัวนี้ ให้กับลูกค้าด้วยซึ่งลูกค้าสามารถเลือกที่จะรับหรือยกเลิกก็ได้ค่ะ
อือฮึ
ตัวนี้เรา
อืม
ทอนเป็น gift voucher ให้
อ๋อถ้าคืออ่าอันไหนที่ว่าสองอย่าง
ค่ะ
โซฟาเมื่อกี้กับตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโซฟากับโต๊ะทานข้าว
อือฮึ ถ้าเกิดราคาที่มัน ถูกกว่าเราก็จะให้เป็น gift voucher แทนใช่ไหมคะ
ตัวนี้คือให้เป็น gift voucher นะวันโอน ตัวเรื่องจำนวนเนี่ยเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีหนึ่ง
อือฮึ อืมโอเค แล้วถัดไปเจอในส่วนไหนต่อคะน้องกิฟต์
ถัดไปนะคะจะเป็นส่วนของ ขออนุญาตเป็นห้องน้ำก่อนนะคะ
อือฮึ
เพราะว่าตัวห้องน้ำตัวนี้เนี่ยสามารถเข้าได้สองทางค่ะ
ค่ะ อือฮึ
จากทาง
อ๋อ
ห้องนั่งเล่นก็ได้นะคะ
หรือว่าห้องนอน
หรือห้องนอนก็ได้ใช่ค่ะ
อือฮึ เดี๋ยวเราไปชมนิดนึงว่าเราตกแต่งหรือว่าให้อะไรกับลูกค้าบ้างคะน้องกิฟต์อือฮึ
ได้ค่ะ เชิญค่ะ ตัวนี้สุขภัณฑ์เราใช้ของโมเก้นนะคะชุดทั้งชุดสุขภัณฑ์เองชุด
อือฮึ ค่ะ
กระจก
อือฮึ
นะคะ ซิงค์ก๊อกทั้งหลายจะเป็นของโมเก้นหมดเลย
อือฮึ
นะคะ ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาจะเป็นบานเลื่อนกั้นให้ระหว่างโซนสุขภัณฑ์กับโซนอาบน้ำนะคะ
อืม ก็คือเผื่อเขาได้ใครจะอาบน้ำก็ได้เข้า
ได้ ใช่ค่ะทำธุระได้แยกกันได้
ห้องน้ำอือฮึ แยกกันได้เลยก็คือเข้าได้พร้อมกันสองคน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อือฮึค่ะเดี๋ยวพี่ถามในเรื่องของวัสดุนิดนึงเราให้ความสำคัญมากน้อยแค่ไหนคะน้องกิฟต์
ค่ะ ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ที่เรา built-in ให้นะคะทั้งตู้เสื้อผ้า
ค่ะ
โต๊ะทำงานหรือว่าเตียงเนี่ย
อือฮึ
ทางเราจ้างบริษัทพิเศษมาทำให้เลยนะคะ
อืม
ส่วนเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวบางส่วนจะเป็นของ
อือฮึ
IKEA ค่ะ
อืม
ที่เราซื้อมาให้
อือฮึ
ค่ะ
เดี๋ยวนะพี่ยังไม่ได้ถามเรื่องการออกแบบเลยที่นี่เน้นการออกแบบหรือคอนเซ็ปต์โครงการเป็นไงบ้างคะน้องกิฟต์
คอนเซปต์โครงการอยากให้ลูกค้าได้อยู่สบายเหมือนอยู่บ้านค่ะ
อือฮึ
ตัวนี้ก็คือแบ่งฟังก์ชันให้ลงตัว สามารถใช้งานทุกพื้นที่ได้
อือฮึ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะคะ
อือฮึค่ะและในส่วนของพื้นจากพื้นจนถึงเพดานนี่สูงเท่าไหร่คะ
ค่ะ จากพื้นถึงเพดานประมาณ สองเมตรหกสิบ ค่ะ
อืมก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องนอนกันต่อค่ะน้องกิฟต์
ใช่ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ ตรงนี้จุดเด่นไงบ้างคะในส่วนของห้องนอน
จุดเด่นของห้องนอนตัวนี้ห้อง
อือฮึ ค่ะ
เราจะ มีส่วนที่เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะคะ
อือฮึ ค่ะ
ของเตียงนอนเนี่ยด้านล่างจะเป็นลิ้นชักสามารถดึงมาเก็บของใต้เตียงได้เลยนะคะ
อือฮึ อืม
มีโต๊ะทำงานให้สำหรับนั่งทำงานภายในห้องก็ได้นะคะ
ค่ะ อือฮึ
ชั้นวางทีวีค่ะ ก็โต๊ะทำงานนี่มีให้ทั้งสองฝั่งเลย
อือฮึ
ค่ะ
ก็เนาะถ้าถ้าเกิดใครใครไม่ ทำห้องทำงานตรงนู้นก็สามารถทำในห้องนอนได้เพราะว่าค่อนข้างกว้างอยู่นะคะน้องกิ๊ฟ
ทั้งในห้องนอนก็ได้ ใช่ค่ะ
และที่น้องกิ๊ฟบอกว่าครัวที่เราทำไว้ ให้ด้านระเบียงตรงไหนคะ
ระเบียงจะอยู่ทางด้านของห้องนั่งเล่นนะคะ
อืม
ส่วน พื้นที่ในห้องนอนนะคะจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นที่
อือฮึ
service คอมเพรสเซอร์แอร์ ค่ะแต่ว่าเราจัดเก็บไว้เป็นสัดส่วนเลย
อืมค่ะ อือฮึ
มองออกมาจากภายนอกก็มองไม่เห็น
อือฮึค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะเห็นน้องกิ๊ฟบอกว่าอ่าห้องตัวอย่างเรายังมีอีกหนึ่งรูปแบบ
ใช่ค่ะเป็นแบบหนึ่งห้องนอน
จะเป็น โอเคงั้นเดี๋ยวพี่รบกวนน้องกิ๊ฟพาพี่ไปชมนี้เลยค่ะ
ยินดีค่ะ
ค่ะไปเลยค่ะ
เข้ามานะคะก็จะเจอชุดครัวตัวนี้ก็เป็นชุดครัวชุดเดียวกันกับตัว
ค่ะ อือฮึ
type หนึ่งบวกหนึ่ง
อือฮึ
ค่ะตัวนี้ก็นำเข้าจากเดนมาร์กแบรนด์ฟิตเหมือนกัน
อือฮึ
ตัวเปิดปิด
ค่ะ
จะเป็นระบบ soft close นะคะบิวให้ทางด้านข้างนี้ค่ะ
ยังไงคะตรงไหนอ๋อตรงนี้ก็คือสามารถแต่งตัวได้เลย
แต่งตัวได้เลยค่ะออกมาจากห้องน้ำด้านหลังก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือห้องน้ำก็กั้น สัดส่วนเปียกแห้งเปียก
สัดส่วน ค่ะโซนเปียกโซนแห้งค่ะ
อือฮึ